ล้นน้ำออกก่อนเลย กิโลวางเลยครับ ให้ให้พอเห็นตัวปลาแล้วเดี๋ยวก็เทเลย ไซส์นี้ อ่ะไปไปมันไปมันไปก็ปล่อยไป
ปล่อยไป
แล้วปุ๊กหยิบหัวมาตวง
เออเออเดี๋ยวต้อง
หัวมาตวงเอออุ้มมาตวง ตัวนั้นก็ได้อ่ะ ต้องต้องต้องหยิบมาให้ต๋องไม่มีมือ หัวยังประมาณเดิมอะครับสองโลครึ่ง อ่ะปล่อยไปเลย
เดี๋ยวละ ยังไม่ได้ตัวเด็ก
เนี่ย ไซส์ใหญ่สองโล เอาเหล็กออกเทเลยไหมเอาไหม
ได้ได้
เทเลยทีเดียว
แล้วเอาแขนออก
อ่า เทเลยจะได้ไม่ช้า
ว่า
ไซส์เท่าอาทิตย์ที่แล้ว
อย่างนี้เนี่ยใหญ่กว่าเพื่อนคือเนี่ย
ตัวนี้สามโลกว่า
สามโลกว่าแล้ว ถึงอ่ะ
สามโลกว่า
พูดอะไร
นะ อ่ะลวงละไปละ
ปล่อยเลยนะ
ปล่อยเลยครับ อ่ะนะปุ๊กจับเออ
หนึ่งสอง
โอเค
อ่าเดี๋ยวเลื่อนรถไป